เผยเรตรายได้ค่าตัวดาราไทยคิดยังไงก็ไม่มีทางถอยรถหรูสองสามคันได้ ค่าตัวเท่านี้ซื้อรถหรู หม่อมราชวงศ์เฉลิมปรีชา ยุคล หรือคุณชายอดัม ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง โพสต์ข้อความแจงแจงรายได้ของดารานักแสดงวงการบันเทิงไทย รั่นคิดยังไงก็ไม่มีทางที่จะถอยซุปเปอร์คาร์สองสามคัน หรือสร้างบ้านหลายๆหลัง เที่ยวต่างประเทศรัวๆได้แน่นอน โดยโพสต์ระบุดังกล่าวว่า ถ้าเป็นดารา ดาราเพียงอย่างเดียว รายได้จะไม่มีทางถอยซุปเปอร์คาร์สองสามคันในหนึ่งปีได้ ยกเว้นแต่จะดาวน์และผ่อนเอา ซึ่งก็หนักหนาอยู่ดีครับ ถ้านักแสดงหนึ่งคนสร้างบ้าน สี่ห้า หลัง ถอยรถสปอร์ต สี่ห้า คัน เที่ยวต่างประเทศไตรมาส สองถึงสาม ครั้ง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรับงานแสดงหนังบวกละครจะมีเงินจ่ายขนาดนี้ครับ สมมุติว่าเล่นภาพยนตร์ หนังไทยเรื่องหนึ่งงบอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ ล้านบาท ถ้านักแสดงคนหนึ่งรับ ห้า เรื่อง ก็คือใช้เวลาเล่นหนัง เจ็ดสิบห้า วัน แล้วโดยประมาณถ้าคิด ห้า ล้านต่อเรื่อง ซึ่งเป็นไปได้ยากมากที่จะมีนักแสดงที่ได้เงินขนาดนี้ ต่อภาพยนตร์หนึ่งเรื่องแน่ๆ ก็ ยี่สิบห้า ล้านบาท ก็อาจจะได้ซุปเปอร์คาร์หนึ่งคัน ถ้าเล่นละคร ตอนหนึ่งราคาสูงสุดก็เอาไปเลย สองแสน บาทต่อตอน นักแสดงเบอร์ต้นสุดๆของเมืองไทยแบบท็อป ห้า ของประเทศ ดังนั้นก็เรื่องหนึ่งประมาณ สาม ล้านบาท แบบเยอะเหลือเชื่อแล้วครับ ถ้าละครอีก ห้า เรื่องก็คือระยะเวลาทำประมาณ สี่สิบ วันต่อเรื่อง สัก สิบหก ตอนต่อเรื่องนะครับ กะกะเอาก็ใช้อีก สองร้อย วัน ก็รวมๆ สิบห้า ล้านบาท รวม สอง อันก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วันแล้ว แล้ว สี่สิบ ล้านบาทได้อเวนทาดอร์คันหนึ่งแล้วครับ แปลว่าถ้าจะเอาบ้านอีกหลังใหญ่ที่ สิบถึงยี่สิบ ล้านก็ต้องทำงานเหนื่อยหน่อยนะครับ ถ้าเอาไปเมืองนอก ห้า วัน สาม ครั้งทุกไตรมาส ก็จะเป็น สี่สิบห้า วันที่ไปเที่ยวต่างประเทศต่อปี ไม่นับรวมปาร์ตี้ อี ดี เอ็ม ดังๆ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อปีก็ ห้าสิบห้า วัน ตอนนี้ก็ สามร้อยสามสิบ วันแล้วครับ เหลืออีก สามสิบห้า วัน ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าอยากจะเอาเงินไปใช้จ่ายอื่นๆด้วย ก็ต้องทำอย่างอื่นควบคู่ไปครับ เช่นออกอีเวนต์ หรือจะได้ประมาณ สามแสน ต่อวัน สักวันละ สาม งาน งานละ หนึ่งแสน รอบละ สาม ชั่วโมง ก็น่าจะใช้เวลา เก้า ชั่วโมงต่อวัน ไม่รวมเดินทาง ซึ่งการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมง ก็ สิบสอง ชั่วโมงต่อวันและ ก็จะได้อีก เก้า ล้านบาท สำหรับ สามสิบ วัน ส่วน ห้า วันที่เหลือเอาไปกินวันเกิดเพื่อน ไปไหว้พ่อแม่ และไปดูแลครอบครัว แปลว่านักแสดงที่ขยันเกินนักแสดงที่งานชุกที่สุดในประเทศไทย สาม คนรวมกันก็จะสามารถยืนได้ด้วยตนเอง และมีบ้านมีรถดีๆ และทำอะไรก็ได้ตามใจฉัน แต่ถ้างานไม่ได้เยอะขนาดนั้น ไม่ได้ดังขนาดนั้น ค่าตัวไม่ได้แรงขนาดนั้น แล้วอยู่ในวงการบันเทิงแบบร่ำรวยกว่ามหาเศรษฐีได้ แปลว่าต้องมีอาชีพเสริมที่ร่ำรวยมากๆ อยู่แล้วครับ แน่นอนหลายคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆร่ำรวยขนาดนี้ก็แปลว่าเริ่มต้นธุรกิจที่จับตลาดได้ดีที่สุด ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็ทำให้จับทางได้อู้ฟู่จนใช้เงินถอยรถ ซื้อซุปเปอร์คาร์ได้มากมาย ทำให้ grey market ขายกันเพิ่มขึ้นมากในแต่ละปีครับ ขอแก้เอาสถิติออกเพราะข้อมูลตอนต้นไม่ถูกต้องนะครับ ถือว่านักแสดงนักร้องอินฟลูไทยจำนวนมากมีความสามารถสูงมากแบบที่ไม่มีใครมาก่อนในเอเชียครับ ต้องยอมรับในความสามารถน้องๆสมัยนี้จริงๆครับ